Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Time for our four fight tonight, Thailand taking on Morocco. Ladies and gentlemen, introducing first your Moroccan warrior, representing Betsard Warrior Academy. Let's hear it for Boulahrouz Hicham.
Ladies and gentlemen, introducing your Moroccan warrior fighting out of the blue corner, twenty-five years of age, training at Bayside Warrior Academy, Boulahrouz Hicham. And his opponent in the red corner, your Thai warrior, he representing Pathum Thani province, sixteen years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรศรีนินโรงเรียนสามโคก
อ้าวกำลังใจวัยรุ่นไทยหน่อยสิ Ladies and gentlemen, representing Pathum Thani Province, Thailand เพชรศรีเดชโรงเรียนสามโคก
โอ้โหวัยรุ่นไทยครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้โชว์ฟอร์มหรูหล่อเลยครับสำหรับทางด้านปรมินทร์โรงเรียนสามโคก ก็เอาชนะทางด้านคาบิแลนทีการาจารจากมาเลเซียไปได้ ท่านผู้ชมครับมาตามกันต่อในคู่ที่สี่ครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงในคู่ค้ำของรายการกันแล้วครับในพิกัดหกสิบกิโลกรัม ย้ำท่านผู้ชมเผื่อใครที่เพิ่งเปิดทีวีมาครับเรามีการเปลี่ยนเวลากันแล้วนะครับสำหรับ Max มวยไทยทางช่องเก้า MCOT HD หมายเลขสามสิบ จากเดิมหนึ่งทุ่มตรงครับ เราเจอกันไวขึ้นหน่อยครับหกโมงเย็นครับหรือว่า สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปอย่าลืมไปบอกต่อด้วยครับเอาละครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ครับ บนเวทีครับนักชกในมุมน้ำเงินนั่นก็คือนักชกจากโมร็อกโกครับบูลลี่อิชามครับ นักชกวัย ยี่สิบห้า ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร ในสามฟอร์มหลังนั้นอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็แพ้ให้กับนักชกดีกรีระดับแชมป์ครับไม่ว่าจะเป็นแพ้คะแนนแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ให้กับยอดปราบศึก แพ้คะแนนชินจังและก็ล่าสุดแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ให้กับทางด้านเจเจสอแสงอยู่ครับ จากเบซาร์วอริเออร์อะคาเดมี่วันนี้เนี่ยสังกัดนี้เนี่ย เสมอกับทางด้านเพชรเมืองไทยไปแล้วนะครับในการเจอกันระหว่างอาลีมอตาซวีกับเพชรเมืองไทยสิทธิ์น้องเล็กครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับเพชรศรีนินโรงเรียนสามโคกกับนายธนวัฒน์เกตสิริ ขวาตายซ้ายสลบครับนี่ก็เป็นเพื่อนร่วมค่ายของทางด้านเจ้าปรมินทร์โรงเรียนสามโคกในคู่ที่ผ่านมา ปัจจุบัน สิบหก ปีครับสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรสามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งจากสังกัดค่ายมวยโรงเรียนสามโคกครับ เด็กหนุ่มรุ่นใหม่แข็งแรงแข็งแกร่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันครับภาคใหม่ของทางด้านบูลลี่อีชาไม่น้อยหัวทองไว้หนวดไว้เข่าครับเอาให้เข้มเลยครับ
เคยได้ยินแต่มัจจุราชผมทองครับสตีเฟนเฮนรี่วันนี้เจอบูลลี่อิชามครับ อ้าวซ้ายสูงขึ้นไปก่อน ไม่ได้สวยงามเฉพาะทรงผมครับอาวุธก็หนักทุกลูกเหมือนกัน
ส่วนสไตล์ของเพชรศรีนินก็ไม่ได้แตกต่างไปจากปรมินทร์เท่าไหร่นักครับ นะครับแต่คู่นี้นั้นซ้ายกับขวาครับ โจมตีด้วยกำปั้นทุบเข้าไปก่อนครับ
เพชรศินินกับปรเมนนี่เป็นนักมวยนักเรียนครับ มีระเบียบวินัยทำให้เรียกว่าสามารถเล่นได้ตลอดครับร่างกายดีเหลือเกินครับตอนนี้
วันนี้เนี่ยจะกลับ โรงเรียนด้วยชัยชนะทั้งสองคนหรือเปล่าครับ บุรลีขยับมาช้าเอาเลยครับแต่ว่าเกียร์แล้วตัดทิ้งได้ครับ น่าเสียหลักไปครับสำหรับธนาเพชรศรีนิน
เพชรฆาตเลือดเย็นครับบุรลี่เกี่ยวแล้วกวาดได้งามๆครับมายืนด้วยความนิ่งครับวันนี้ไม่มีบุกบาม
ไม่ใจร้อนครับเอาชัวร์เข้าว่าครับ โยกขยับเข้ามาใช้ขวาค้ำไว้ครับบุรลี่ ซ้ายน่าจะเพชรศรีนินชิงก่อนเลยครับแล้วเติมด้วยขวามาพยายามจะเตะเข้าไปที่บริเวณหัวเข่าขวาครับ
เปลี่ยนเกมด้วยการเตะทำลายจังหวะของทางด้านเพชรศรีนินบุรลี่กวาดอีกทีหนึ่ง รอกวาดอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับต้องหาจังหวะชิงเดินครับบุรลี่ ใจเย็นเกินไปก็ไม่ดีครับเอาละครับแบ็คพลิกมา
ลูกมหัศจรรย์นั้นมาอีกแล้วครับ ลูกแบบนี้นั้นนักชกไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยปลื้มครับ จับจังหวะยากครับโอ้โหแล้วขวาประสานกับซ้ายครับ
ขยับทำทางเปิดทางมาครับเพชรศรีนิน ทำไม่ได้ก็รอเกมก็อาแล้วครับนายหัวขึ้นมาครับเพชรศรีนินครับ บูลลี่ยังใจเย็นครับยังไม่เติมเกมเต็มสูบ
ยกกาดสูงไว้ครับโดนกำปั้นของทางด้านเพชรศรีนินเอาละครับหมัดขวา พยายามจะเดินมาแล้ววางแข้งเจอซ้ายของทางด้านเจ้าบุรีโอ้แต่ทางด้านเจ้าเพชรศรีนินนี่ก็เดินต้อนจากมุมสู่มุมเลยครับ
ยกแรกจะมาแรงครับเพชรศรีนินถือว่าทำได้ดีครับวงในเสียบซ้ายจากบูลลี่เพชรศรีนินล็อกแล้วเสียบขวาคืน
แล้วเหมือนจะเล่นในเรื่องจิตวิทยาด้วยครับ ท้าทายครับทางด้านเพชรศรีนิน แต่ว่าบุรีครับรุ่นพี่นั้นค่อนข้างจะนิ่งครับ
นี่นะครับไม่ได้หลงกลครับสายมาโอ้โห ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งของแท้ครับเพชรนับบุลลี่
เอาละครับพยายามจะจิ้มด้วยหมัดครับทางด้านบูลลี่พุ่งเข้ามาโอ้โหแล้วสับด้วยศอกซ้ายครับ เอาละครับ ขยับสับขาวางด้วยแข้งขวาจากทางด้านบูลลี่อิชาม
เพชรศรีนินก็ยึกยักไม่ไปหน่อยครับรับไปสองสามดอกยังโต้ไม่ได้ครับโบลีวางแข้งซ้ายมาแหมเพชรศรีนินกระโจนจะต่อยหมัดยังต่อยไม่ได้ครับอู้แข้งซ้ายสูงเอาจนได้ครับลูกนี้เบาไปหน่อยครับไม่งั้นหลับไปแล้วครับ
จังหวะตวัดขวาสูงของทางด้านเพชรศรีนินครับเอาละครับ แล้วทิ้งด้วยกำปั้นเติม ไล่ตอนต่อเลยครับจิ้มซ้ายเข้ามาเอาเลยครับโดนบวก โอ้หมดยกแรกครับ ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากการปรับเวลาสำหรับรายการ Max มวยไทยจากเดิมหนึ่งทุ่มตรงมาเป็น สิบแปดนาฬิกาแล้วนะครับ ความมันระดับโลกแบบนี้เนี่ยทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ก็มีมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันสัปดาห์ละ ห้า วันครับ ก็ตั้งแต่วันอาทิตย์ของเราแบบนี้ไปจนถึงวันพฤหัสบดีโดยวันจันทร์และอังคารครับ เป็นศึกมวยไทยไฟเตอร์พุธและพฤหัสบดีเป็น TheGlobalFight Champion Challenge โดย ห้า วันรวด เวลาเดียวกันเลยครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปหรือว่า หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติเอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่ค้ำครับหรือว่าคู่ที่สี่ของรายการ ตามกันต่อครับยกที่สองครับ
ยกแรกก็ได้เห็นผลงานครับยกนี้มาติดตามกันต่อเพชรศรีนินหัวแข้งซ้ายแล้วจับในครับโบลี่แทงเข่าซ้าย จับไหนอารับหาจังหวะแรกครับเพชรศรีนินวงในโดนลุกครับโจมตีเข้าไป
ค่อนข้างบุ่มบามครับวันนี้โอ้โหแล้วชักศอกกลับเลยครับบูลลี่หันมาก็เจอแข้งดักคืนมาได้ครับ นะครับเกี่ยวได้เพชรศรีนินพยายามจะเข็นแล้วเสียบด้วยซ้าย แล้วจับในได้มาบูลลี่เด้งตี นะครับ ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนครับสำหรับวงในของทั้งคู่ครับ
ก็ตีกันเป่าแปรครับ เปิดเกมต่อครับบูลลี่หมัดซ้ายเก่งอย่างเดียวจะไม่ต่อยอ้าวแล้วขวาสูงมาจากเพชรศรีนิน เตะขวาแล้วสับศอกขวาเข้าไป วงในบูลลี่แทงซ้ายจะสับศอกแม่ลูกนี้พลาดเป้าครับ
ชักตัวดึงหลบทันครับเพชรศรีนิน เอาละครับกรรมการสนธยาก็พยายามจะเร่งเกมให้กับทั้งคู่เลยครับ ขอโทษเลยครับ ตรงนั้นมันเขตปลอดอาวุธครับพี่ ห่างๆหน่อยครับแต่ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมครับขอกันกินมากกว่านี้ขอโทษขอโพยก็ต้องรู้จักให้อภัยด้วยครับ
ก็ถือว่าคนที่ทำฟาวก็จับเรียกว่ารู้ตัวดีครับบูลลี่รีบขอโทษขอโพยครับก็ถือว่าไม่ได้ตั้งใจครับ อ่ะมาว่ากันต่อครับเดินต่อไปดำเนินต่อ เพชรศรีนินเดินหน้าซักไว้หาครับต่อยหมัดก็ยังไม่เข้าเป้า
ซ้ายจากบูลลี่ครับ นี่ครับเพชรศรีนินก็บุกต่อ โยกเข้ามาพยายามจะควบเข้าหาเล่นไปที่ฐานล่างอีกครั้ง แล้ว
แต่การ การเติมเกมค่อนข้างช้าครับทางด้านเพชรศรีนินเอาแล้วครับถอยมากไปก็โดนครับวันนี้บูลลี่กรรมการสมชายคะแนนเตือนบอกให้รีบเดินครับอย่าไปถอยแบบนี้
ตามสไตล์ครับ ของแม็กซ์มวยไทย ถอยหลังเนี่ยนอกเหนือจากจะหกล้มแล้วนะครับก็ยังถูกเตือนด้วยครับไปครับจับในอีกทีพยายามจะเสียบซ้าย เพชรศรีนินก็เบียดต่อครับบูลลี่ศอกกลับแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายสูงเลยครับ มาแล้วนี่ครับพยายามจะเอาคืนแล้วไม่เสียหลักครับทางด้านเพชรศรีนิน
ลอยตัวเตะครับบูลลี่เอาละครับซ้าย back kick อีกทีหนึ่งทิ่มซ้ายมาดันไปติดเชือกยังคืนไม่ได้ครับโอ้ยเอาละครับเริ่มมาปะทุความมันอีกครั้งหนึ่งครับ
กึ่งกึ่งจระเข้ฟาดหางเลยครับท่านผู้ชมครับ เหมือนจะหัวร้อนแหละครับ บุรลีหลังจากโดนเตือนนั้นคนละคนเลยครับเดินหน้าทันทีศอกซ้ายไม่โดนขวางหน้าแล้วตีด้วยซ้าย มาครับโดนขวางครับทางด้านทางด้านเพชรศรีนิน
นี่ครับบูลลี่แต่งตัวนานมานะครับโดนทางด้านบารมินทางด้านเพชรศรีนินเสียบซ้ายมาอ่ะครับเดินหน้าลุยบ้างครับทางด้านบูลลี่ครับหาไม่ได้รอก็ไม่ดีครับ
โอ้โหทั้งศอกทั้งแข้งนี่ครับ เอาเลยครับพอเป็นตัวเดินแล้วเนี่ยหล่อเลยครับทางด้านบุรลีทำได้ครับ เพชรศรีนินพยายามจะเสียบด้วยขวา และลัดเอวมาตี หมดยกที่สองครับพักกันก่อนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยกที่สองนั้นทางด้านบูลลี่อีชามเนี่ยถือว่าโชว์ของปล่อยของเลยครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นจังหวะเข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหางแม่ ตำราเรียนมาเยอะครับจึงนำเอามาใช้กับทางด้านบูลลี่ ดูจังหวะพยายามจะเกี่ยวแล้วคืนครับ ถูกเตือนทีเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับนี่ครับจระเข้ฟาดหางครับ โอ้ยไม่ใช่ครับแม่หมุนตัวหมุนตัวเตะครับ แม่หมุนแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ โชว์ของครับเอาละครับแต่ว่า เหลือเวลาอีกสามนาทีครับเดี๋ยวดูว่าสามนาทีนี้ใครจะคว้าเอาไว้ได้ครับ
ส่งขับไปหาครับเปิดฉากมาครับเพชรศรีนินต้นเกมออกตัวนำก่อนแห่เดินเข้ามามีจิ้มซ้ายขึ้นมาจากทางด้านบูลลี่อ่าแล้วต่อยซ้ายแล้วจามต่อขวา
เอาอีกทีครับแม่แต่ว่าจังหวะนี้นั้นชักศอกไม่ทันครับเป็นการฟาดด้วยท่อนแขนครับ เอาละครับชั้นเชิงสูงครับทางด้านบูลลี่ ขยับเข้ามาเพชรศรีนินธนพยายามจะเสียบซ้ายครับ แล้วแยกออกมาจากกรรมการสนธยา
เอาละครับเพชรศรีนินเร่งมากเกินไปหรือเปล่าครับ speed น่าจะตกลงมา เดินไม่สุดแบบนี้อันตรายครับบูลลี่หนักทุกลูก ล็อกในมาบูลลี่เสียบซ้ายเข้าไป
อุ้ยนี่ครับ กลับกลายเป็นทางด้านบูลลี่ครับ เริ่มจะทำได้น้ำได้เนื้อครับ เอาครับเพชรศรีนินรอจังหวะบูลลี่บวกด้วยศอกตีด้วยเข่า โอ้โหเน้นๆทั้งนั้นครับ
นี่นะครับเรียกว่าเรี่ยวแรงของบูลลี่นี่ยังคงเส้นคงวาครับในขณะเดียวกันนี่ทางด้านเพชรศรีนินนี่ทำท่าจะกำลังตกลงไปนิดหนึ่งครับ
เอาละครับแม่ต่อยขวาแล้วเติมด้วยแข้งครับ เพชรศรีนิน เริ่มจะช้าเอาเลยครับแล้วศอกซ้ายเมาครับโอ้แล้วหลังจากนั้นนี่ครับบูลลี่เสียบแล้วสับด้วยศอก โอ้ฉายเลยครับ
โอ้โหยังไม่ฟื้นครับเพชรนินโดนไปเยอะครับย่อไปย่อมาโดนเข่าเสียบตามบุรีเสียบซ้ายมาโอ้ยคว่ำหน้าครับเพชรนิน
โอ้ไม่ต้องนับเลยครับท่านผู้ชมครับ หลับครับ โอ้ ชุดใหญ่ครับจากทางด้านบูลลี่อีชามครับ เชิดฉายได้ครับสำหรับ ชุดนี้ โอ้โหผิดพลาดครับสำหรับทางด้านเพชรศรีนินครับ ปล่อยให้คู่ต่อสู้เบียดเข้าหาครับตัวเองมาเน้นตั้งรับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ โอ้นี่ครับแจ้งเกิดได้แล้วครับสำหรับทางด้านบูลลี่อีชาม ดูภาพช้ากันครับชักศอกแหมเป็นการฟาดด้วยท่อนแขนครับ ทางด้านเพชรศรีนินก็พยายามจะรอจังหวะนานไปนิดเลยครับการตัดสินใจช้าทำให้ทางด้านบูลลี่นั้นโอ้เลือกออกอาวุธได้ดีครับนี่ครับสับศอกซ้ายเปิดทางเข้ามาแล้วกดมาแทงแล้วศอกตามเข้ามาอีกครั้ง ครับนี่ครับชิงจังหวะเลยครับจิ้มซ้ายแล้วสับตามแล้วหวดด้วยแข้งครับ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นทางด้านบูลลี่ครับพอเห็นอาการของทางด้านเพชรศรีนินครับ ไล่เข้ามาทิ้งด้วยศอกซ้ายตามด้วยศอกขวากดลงมาเสียบอีกครั้งกระชากกลับมาก็แทงเลยครับโอ้ย แทงไส้แทบทะลุครับโอ้ปิดเกมไปครับท่านผู้ชมไปบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, before we announce the winner, let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ No bonus Max มวยไทย Facebook Page
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we have a winner by way of technical knockout, blue corner, Boulahrouz Hicham. Coming up next, Thailand takes on U S A here at Max Muay Thai.